ราดแบบนี้นะครับ
ยังไม่ทันจะเห็นปูเลยนะคะก็ราดน้ำจิ้มไปแล้ว
ราดไปแล้วนะครับลุยฮะ
ก็ดูน้ำจิ้มไปแล้วกันนะคะทุกคน
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับคุณวดี
ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมสิงห์นะคะจันทบุรีค่ะ
ใช่ครับผมเรามาตะลุยป่ากงกลางกันนะฮะกับร้านแรกที่เรามาคือร้าน
ใช่แล้ว ครัวอลิสาจ้ะ
ถูกต้องครับผมบรรยากาศวิวดีมากเลยดูดิ แจ๋วมากอ่ะชิลมากทุกอย่าง happy นี่ชาวคณะเรานั่งอยู่ ไปลุยเมนูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรแซ่บๆกินบ้างมาจันทบุรีนะฮะปูกุ้งหมึกคือสุดจริงฮะรับประกัน
จริง อาหารที่เราสั่งไปมากมายนั้นได้มาแล้วนะคะ
มาแล้วฮะร้านนี้อาหารเร็วมากคุณเลย
รวดเร็วจริงๆ
ความรวดเร็ว เรามาเริ่มที่ปูไข่ดองสิครับ item หลักของเราทุกครั้งที่ทุกร้านที่กิน
โหชิ้นนี้ฉันอยากกินอ่ะ
ครับเธอไปก็ได้
เฮ้ย
ปูไข่ดองนะครับราดแบบนี้นะฮะ มา ถึงนี้ต้องกินนะฮะแหลมสิงห์นะครับลุยครับผม โห ซีฟู้ดนี่เด็ดทุกร้านเลยเจ๊ สุดมาก ซีฟู้ดเด็ดมากพูดเลย ราดแบบนี้นะครับ
ยังไม่ทันจะเห็นปูเลยนะคะก็ราดน้ำจิ้มไปแล้ว
ราดไปแล้วนะครับลุยฮะ
ก็ดูน้ำจิ้มไปแล้วกันนะคะทุกคน
สุดจริงอ่ะ ไม่มีผิดหวังจริง ร้านนี้ มาแต่ว่ามาที่ปูไม่กรรเชียงปูต่อเลยกันนะครับนี่นะฮะ
นี่ของว่าดีนะคะ
ใช่ ราดเหมือนเดิมนะฮะท่วมๆนะครับ เฮ้ยที่นี่สดมาก สุด ลุย
เรามาถึงถิ่นต้องสดนะจ๊ะ
แซ่บคนหัวลุกเลยอ่ะ ซีฟู้ดแซ่บจริง
โอ้ถ้าอมบอกว่าแซ่บแสดงว่าแซ่บจริง
วันนี้นะครับ
โหเต่งมาก
มาหอยแต่งมากนะฮะน้ำจิ้มต้องอัดไปแบบนี้นะครับผม
อุ้ยหกไปหมดแล้วค่ะคุณ
ขออนุญาตนะครับโทษทีครับพาเทคนิคนิดหน่อย มา ลุยฮะ
สดไหม
สุดๆ
ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันสด
เรามาที่นี่ดีกว่าครับแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ
แต่ยังไม่เห็นไข่ปลานะคะด้วยความรวดเร็ว
นี่นะฮะไข่ปลานะครับ เรามาหลายคนนะฮะต้องใช้ช้อนกลางนะครับกินร้อนช้อนกลาง
การจะตก
กาจะตกนะฮะ โอ
ไข่ป้ลาเม็ดเต่งมากอย่างกระดาก้อนบอล
ยลุย
จีจาดเลยเหรอ
ไข่ปลาดีมากคุณวดี
ใช่อยากกินแต่มันมีปลา
ไข่ปลานุ่มมากมีเนื้อปลาด้วย
กระพงเหรอ
เนื้อปลาพงเนื้อปลานะฮะชิ้นหนาๆโตๆนะครับ
อืม
นี่ มาคราวนี้ ทั้งไข่ทั้งเนื้อเลยนะฮะ ลุยครับ อร่อยมากเลยอ่ะรสชาติดีมาก
หมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะ
ใช่ครับ ร้านนี้เรื่องความแซ่บไว้ใจได้เพราะว่า
เมื่อกี้เราก็ถามเขาแล้วนะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเขาบอกเขาแซ่บนะ
ใช่ แซ่บครับไม่ติดหวานแน่นอน โอ้โห ของโปรดเลยหมึกไข่แน่นๆทั้งตัวนะฮะลุยครับผม ดีมากเลยอ่ะสุด ยำสองไข่ฮะ
ไข่อะไรบ้างคะคุณ
ไข่ปลาริวกิวไข่แมงดาครับผม
โหดูไข่ปลาริวกิวเขาสิ
นี่
ใครเกิดยุคทันยุคดราก้อนบอลบ้าง
จริงไซส์ดราก้อนบอลเลยฮะ ลุยครับ
เรากินข้าวแล้วก็ดูวิวไปด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยร้านนี้พริกจริงทุกอย่างเลย กินกุ้งดีกว่ากัดกุ้งก่อนยังร้อนๆอยู่เลย
กุ้งอันนี้จริงๆคือหลานอยากกินนะคะแต่หลานก็ยังไม่ได้กิน
แต่กินให้หลานก่อนนะว่าเป็นยังไง
หลานก็ไม่เว้นนะคะอย่าหวังว่าจะได้กินนะจ๊ะ หลานก็ต้องรอนะจ๊ะ
นี่นะฮะ เป็นหลานต้องรอนะครับมาครับผม ลุยดิครับ
เมื่อกี้ยังถ่ายไม่ทันเห็นมันกุ้งนะคะแต่ว่าอบแต่มันมีนะคะแต่อบน้ำจิ้มราดไปซะก่อน
ร้านนี้ที่เด็ดคือน้ำจิ้มจริงครับพูดเลยสดความเดือดนะครับ
ใช่เรื่องอาหารทะเลเน้นที่ความสด
ลุย
โอ้โหหลานมอง
ครัวลิสานะครับสุดยอดจริงนะครับเฉียบมากครับ
เฉียบไหมคะลิน
เฉียบมากครับลิน สุดยอด
เฉียบยังไงคะลูก
ทำท่ากัน เฉียบอย่างนี้นะครับสุดยอดเฉียบมาคุณไม่ดีลุยดีกว่า ร้านนี้ผ่านครับเด็ด